สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับวันนี้ก็พาพี่น้องเขามาหาหน่อไม้ให้เก่าครับหลังจากที่เมื่อวานบ่ได้มาหน่อยก่อนเนาะตอนนี้ก็อยู่ป่าหน่อไม้แล้วครับนี่ พอแหนงก่อนแล้วครับอันดับแรกหน่อยก่อน
นู่นตรงนี้มีแยงก็สวย
อืมแหนงก็แม่นนอครับ
บอก
สวัสดีครับมาหาหน่อไม้นำต้นนะครับ แหนง มันแหนงนอแหนงไงว่ามันนอ นี่ครับพี่น้องครับนอหนึ่งครับนอนางดินมาครับนี่โผล่มาน้อยเดียว เป็นตะยอใหญ่เลยกัน
หน่อใหญ่
เป็นตะนอใหญ่นอนางดิน
อืมหน่อใหญ่
สุดยอดเลยก่อน สุดยอดได้ดีครับ นอใหญ่แห้งก่อน มาแหลกแหกหมานครับนี่นอใหญ่ใหญ่ แหนงไอ้ก้อนแหนง แหนงสามสี่อันเลย พ่อพี่น้องเพิ่นมาหาว่าหั่นได้สี่หายอด มันบ่ทันออกหลายครับพี่น้องครับมันออกแบบห่างๆนะครับเนาะตั้งนี้ ต้องหาคักๆเลยครับแต่เพิ่นเข้ามาก่อนมันก็ได้สี่หายอดออกไปแล้ว <laughs> เฮาหัวเข้ามาให้ก่อน
ครับ
ตามมา
เพิ่งเข้ามา
เออ ไป สู่ต่อเฮาสิได้หมานบ่ มีเต่ามีหนอ
มีหนอด้วย
มีเต่ามีหนอแล้วก็มีเหนียงครบเลย
โอ้
เอาเต่าไปกัน
ได้มาแล้วหนึ่งเต่า
อืม อันนี้เหนียง อืม หนอมันหนีบไปก่อน
หนีบทั้งสองข้างเลย
เออเอา เอายากยากนอน
น้ำน้ำ
พ่อนอหนึ่งเลยก่อน
อืม แอมชุบเลย
อืม ทางขามาครับพี่น้องครับพุ่นหมุนมาแต่พุ่นละ <laughs> ทางนอกพุ่นครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่นี่หม่องเสียมต้นนะ นี่นะครับเนาะนอหนึ่งครับ นอออกไกลกอครับนอนี่ มันแข็งต้น ขยับขึ้นสูงๆแน่เด้อครับเพราะทั้งหลังมันแข็งเลยพี่น้องมันกินบ่ได้ครับ ปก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  ในซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเป็นตาน้อยใหญ่แต่ว่าทั้งหลังมันแข็งแล้วนะครับมันเอาบ่ได้แล้วเนาะ ก็ได้ซ้ำนี่ครับ อีกน้องหนึ่งครับข้างใน น้องไป <coughs> น้องไปใหญ่ก่อนทำ มันมีนอหนึ่งอยู่อีกฝั่งนะครับนะก็เลยเขามาเบิ่งอีกฝั่งครับตะบานมันว่าท่านนี่ผู้ใดหมุนเลยครับฝั่งนี้ ทางทางเขามาเบิ่งก่อน
หนอว่าเนาะเลือกไปกันนะ
เอาบ่แม่นนอข่อยพ่อบ่
นี่
อ๋อมีอีกนอครับไอ้ก่อนแล้วพออีกนออยู่ครับ
ตัดออกตัดออก
นี่นอนั่งดินเลยพี่น้องนอหนึ่งเนาะ นี่ครับพี่น้องครับกอเดียวสามหยอดมีนอนั่งดินแล้วก็ นอนี่นะครับแล้วก็นอนี่ครับงามๆเลยครับ มันเป็นตาเต่าหน่อยพี่น้อง ในซ้ำนี่ครับ คำหนึ่ง ทางมันก็มีเห็ดตับเต่าก็อย่างนี้ครับพี่น้องครับลักษณะปลา โอ้ปลาไผ่ ตอนนี้ว่าท่านเคยมาหอดทั้งที่จักเทียเลยครับพี่น้องครับ นี่คือมาครั้งแรกเลยครับที่เขามาเลือกปานนี้เนาะครับเนาะ หน่อนางดินแต่ว่ากันนอบ่ใหญ่เลยกัน
หน่อเดียว
เออหน่อเดียว พอหน่อเดียว ก็ได้ต้มกินกับแจ่วกะปิหวานๆหน่อหนึ่งอยู่ เต้าหนึ่ง ก็ไผ่หลายหน่อยก่อนเนาะ
อืมเข้าไป
แต่ว่าหน่อไม้มันหังออกบ่ทันหลายครับ ก้อนนี้คือเป็นตามีแท้ก่อน ก้อนนี้คือเป็นตามีหน่อแท้ซั่นดอก
ตัวนี้
เออตามีหน่อนางดินคักลำเขียวๆ
อืม
หนึ่งหน่อ
เจอแล้ว
เออเป็นตาเต้า เต้าหนึ่งพ่อต้มอีกแล้วรุ่นต้มครับรุ่นต้ม หน่อนางดินครับพี่น้องครับ เหลืองอุ้ยหุยเลย งามครับหน่อนี่ ขาวจั๊วะ เหลืองอ๋อยขาวจั๊วะไอ้ก่อน นี่อีกหน่อหนึ่งก่อน เห็นบ่ อืม
อืมเห็นแล้ว
อืมเตาก่อน เตาน้อยนะครับ
เตา
คำหนึ่งอีกแล้ว เตาหนึ่ง เอาจั่ว พี่ครับพี่น้องครับงามงาม คูหนึ่งเลยครับออกเป็นคูครับ นี่มันโผล่ออกมาจากนี่ มันก็สิเอาเลือกแห้งไปได้ดอก
มันแข็งใช่ไหม
อืม อืม สองอันสวยๆครับนี่ เอาทั้งหลังนี่กันหน่อยก่อน มันได้ตัดขาดไปละ ตั้งเนี่ยได้กินอีหยังเลยนี่โอ้ยเนาะ ไอ้คำหนึ่งบ่เนี่ย
มัน มันซ่อนกันอยู่
เออมันซ่อน ไม่ใช่มันซ่อนมันซ้อน
เออนั่นน่ะซ้อนกัน
มันมีนอหนึ่งครับอยู่อัน อยู่ตรงนี้หน่อยก่อนเนาะ มันหนีบ เอาออกบ่ได้เลยครับ ปล่อยให้เพิ่นใหญ่ซะตัวนั้น คุณครับนอหนึ่งอยู่ทางในคุณครับคุณนอใหญ่เลยครับนั่นโผล่ขึ้นมาอยู่นั่น หน่องามหน่อยก่อนเนาะ
หน่อใหญ่หน่องาม
หน่อสวยสวย นี่มันติดตรงนี้ยังกระเดียอยู่ สวยๆครับหนึ่งหน่อ นี่อีกหน่อหนึ่ง งามไปก่อน
งามมากๆ
อันนี้ก็แก่น ตัดเลิกแห้งครับ การพี่น้องว่าน คือเอา อันนี้แท้ก็จะลงลึกๆนะนี่นะครับนะทางนี้มันแข็งเลยครับ อืม ขาวจั๊ว ยังอีกนอนหนึ่งครับ เป็นเตาคือกันเลยนี่ อยู่เลิกแห้งครับ
หมองโดนมาก
น้องนั่งดินพี่น้องครับ ขาวจั๊วะ งามหน่อยก่อนเนาะ
น้องงามน้องงาม
มดแดงก็ไล่หลายเออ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  มดแดงก็ขีตะเล่ งามเลยพี่น้องครับ มันอยู่ใต้ดินเลยพี่น้องเคลียร์เคลียร์ออกกับพอครับ สองนอครับพี่น้องครับสองนอสองนอ ถ้าเจ้าหาออกไปถ้าเจ้าไปได้มาทางผีบ่อยก่อน ถ้าสั่นเซ็ตเพิ่นแล้วเด่น
ก็แค่ข้างนอก
อืม สวยๆครับ นั่งอีกนอหนึ่ง อยู่ผิด นอใหญ่ แข็งครับขึ้นจักหน่อย อืม สวยงามครับ พี่ครับพี่น้องครับนอนหนึ่งกำลังพ่นดินขึ้นมาเลยครับ อันนี้ได้อยู่ เป็นตัวเชื้อราตัวลา ตัวที่มันชอบเกาะอยู่บนน้อยหนาพี่กัน
อืม
นี่แหละ หล่นลงมาตรงนี้ พี่ครับนอหนึ่งครับพี่น้องครับ นองามอยู่ ลงไปหอดหมองแข็งมันทันใดก่อนตัดประขาดนี่ ขาวจั่วเลยครับ งามหน่อยก่อนเนาะ
งาม
อืม อืมนี่แหละ อ้าว <laughs> โอ้ยเขาขึ้นแล้วนะ อืม งามอยู่ครับนี่ ไม่มี มื่อนี้ก็ ที่ว่าได้หลายเติบอยู่หน่อยก่อนเนาะ
ได้เยอะ
แบบโทรศัพท์กับเบิดแล้วเด้ครับพี่น้องครับเทั้งอันเทั้งหาเทั้งไทยเทั้งชาร์จไปนำ <coughs> ซ้ำ <coughs> ซ้ำหอดรถเนาะครับเนาะ วนหากลับขึ้นไปหารถแล้วครับ นี่หาไปทั้งนี้ได้จักหน่อยก็หอดรถแล้วครับ นะครับหาต่อครับแบบนี้ ทำไมสิหอดรถเฮาละไว้ก่อน ไปสิหาอีกจักหน่อยว่ามันกอไกลๆรถแล้วนี่
ใช่จริงด้วย
อืม อ่านแม่นอีหลี ฮอดรถแล้วครับรถอยู่ตั้งหน้าก่อน ฮอดรถแล้วครับ อันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามกว่านะครับเนาะเบิ่งนาฬิกาเมื่อกี้ครับบ่ายสามกว่าต้นกับพี่กรก็สิขอกลับบ้านแล้วนะครับอาทิตย์นี้นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งผลงานกันนะครับเนาะเดี๋ยวต้นสิเก็บออกให้เบิ่งครับ มื้อนี้ได้หน่อนางดิน หลายหน่อยหน่อยก่อนเนาะ
เยอะเลย
โอ้ยนอนนี่ไหม <laughs> สุดยอดอีหลีนอนแหลกเลยครับนี่นอนแหลกแหกหมาน ว่าแต่สิบ่หมานหน่อยก่อนเนาะ เห็นนั่นพี่น้องเพิ่นเขามาเมื่อเช้าเนาะเพิ่นได้ สี่หายอดเพิ่นว่า มันเขามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพิ่นเขามามันต้นหาฝั่งนี้ไปพอเล่ามันต้นก็หาไปทางที่เราเขามานั่นแหละ นี่เนาะ แล้วเรามากับกับลูกกับหลานนี่แหละมากับเด็กน้อย อืม ปาดว่าแต่สิบ่ได้น้อยก่อน ก็ได้อยู่ครับพี่น้องนี่ ก็บ่หลายเพราะว่ามันบ่แม่นมันบ่แม่นหนาที่ว่าหน่อไม้ออกหลายๆนะครับมันเป็น อันฝนแหลกอยู่เนาะครับมันก็เริ่มแท่งนอแท่งหยังออกอยู่แต่ก็พอมีให้กินอยู่ครับแต่ก็บ่ถือว่าออกหลายแห้งครับถ้าแม่นช่วงออกหลายแห้งอีหลีเนี่ยอุ้ย อันพี่น้องแต่ได้ไปเบิ่งคลิปที่แล้วเนาะคลิปปีที่แล้วแม่น้อยก่อนเนาะ
อืม
ออกหลายๆแบบโอ้โหกระตาหนึ่งแล้วก็ถุงสะพายหนึ่งแต่ว่าก็บ่ได้เป็นกระสอบคือเพิ่นหรอกครับพี่น้องได้ซ้ำนั้นต้นก็ว่าหลายแล้วสำหรับต้นเนาะ มันเทิงหมดหามันเทิงอันถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนำมันก็สิ อันนี้แหน่จักหน่อยไปเร็วบ่ได้นะครับพอนอหนึ่งกระทางอยู่ว่าสั่นหน่อยก่อนเนาะ อยากให้พี่น้องได้รับชมนำครับ ถ้าแม่นว่าได้ถ่ายวิดีโอก็สิ เสียมซับออกมาหน่อยก่อนเสียมซับไปก่อนั่นก่อนี่โดดเข้าก่อนั่นก่อนี่แต่ว่าถ้าได้ถ่ายวิดีโอก็ หาหม่องถ่ายดีๆให้พี่น้องได้รับชมนำเนาะครับ ครับถือว่าพ่อได้กินได้อยากอยู่ดอกครับพี่น้องครับนี่ เขาเลี้ยงจังไดล่ะข้อยคือเลี้ยงบ่เป็นเลยก่อน โอ้ยนอนนี่สุดยอดเห็นยามใดก็สุดยอด <laughs> มันนอใหญ่แห้งครับ
หน่อใหญ่กว่าเพื่อน
พี่พี่น้องครับ นี่ก่อน สวยๆครับมัน เกือบแต่แม่นสิเต็มตาก่อนหาไปหามา
เกือบเต็ม
ถ้าแม่นบ่คำถ้าแม่นแบตกล้องมาเบิดถ้าบ่หิวข้าวนี่หาต่อได้อีกครับแต่ว่า ตอนนี้บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ <laughs> สิบ่ายสามเออบ่ายสามกว่าแล้ว บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับต้นกับไปก่อนกับสิกลับบ้านแล้วครับขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เขามายังปลาหาหน่อไม้หมูต้นกับไปก่อนครับต้นกับไปก่อนกับฝากเป็นกำลังใจให้ต้นกับไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook ให้ต้นกับไปก่อนนะครับเดี๋ยวจังคอยบอกกันคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกว่าต้นนี้ก่อน เคยกินปะ
ไม่เคยกิน
บอกว่าออกละลุกละ อันนี้น่าจะเป็นบอกว่ากระดูก อืม พี่ปอสมัยเด็กหน่อยเลย อืม อืมมันก่อน บอกว่าครับพี่น้องครับบอกว่า ผลไม้ทางอีสานเนาะครับเนาะ กินแล้วแล้วปากสีเหลือลิ้นสีเหลือไอ้บ้างนะ ลิ้นเหลือ
สีชมพู
ฮะ
สีชมพู
ลิ้นสีชมพู บ้านกินหลายปี กินไปกินมาสิหิวน้ำหิว หิวน้ำหิวน้ำนี่กินแล้วคอแห้งเอาซิมึง ไม่หลายหน่อย กินเนื้อดำๆมันจังสิหวาน จะไปฝากพญานาคกัน จะไปฝากลุงนาคก่อน ให้เราซีมกันบอกว่า ปะ